ก็ได้ การเดินทางไปทางอากาศมักจะใช้เพลงเหาะหรือกงเวียน ตัวอย่างเช่น ระบำดาวดึงส์หรือย่องหงิดนะครับ ระบำทั้งสองชนิดเป็นการแสดงการฟ้อนรำของเทวดานางฟ้า ฉะนั้นเพลงที่รำออกมาจึงใช้เพลงเหาะและเพลงกงเวียนนะครับ ให้คุณครูเซตเครื่องดนตรีรอเลยนะครับ <laughs> จะได้อ่านจบก็แสดงได้เลยนะเชิญ นะ เพลงรัวนะเป็นเพลงหน้าพาทย์ที่ใช้กับการแสดงทั่วๆไป ใช้ในการสำแดงเดช หรือแสดง ปรากฏการณ์โดยฉับพลัน ใช้ในโอกาสเช่นร่ายเวทมนต์คาถา แปลงกายหรือเนรมิตตัว เพลงรัวจะบรรเลงต่อท้ายเพลงหน้าพาทย์เป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังมีเพลงรัวสามลาอีกเพลง เพลงรัวสามลาใช้บรรเลงในเพลงโหมโรงเช่นกัน แต่จะบรรเลงในเพลงโหมโรงเย็น นอกจากนี้ก็ใช้บรรเลงเป็นเพลงประจำกัณฑ์ ในการเทศมหาชาติ ก็คือเพลงเพลงเหาะเพลงรัวนี่ก็คือ เป็นมงคลนั่นเองนะครับนะ แสดงเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ ในงานวันนี้ ซึ่งมีรายชื่อนักแสดงก็คือ ระนาดเอกแอนดรูบาเรตนะครับ ระนาดทุ้มครูเกณฑ์กิตติพิษนะชุ่มประดับ แล้วก็ฉิ่งนะ คุณโนแรนนะวา นะ มีสามท่านที่จะแสดง ในชุดเพลงเหาะเพลงรัวเพื่อความเป็นสิริมงคลนะแก่ท่าน เจ้าภาพนะแล้วก็ในงานในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเซตเครื่องอยู่นะเพลงเหาะนี่